สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อเพื่อนสุขุสุคนเนาะที่เขามารับชม
เลี้ยวขวาแล้วมาเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาแล้วมาเลี้ยวซ้าย รถเต็มในหมวง เยอะจริง
อ้าวเขา
ก็เห็นอีวันมาเห็นแต่เชียวนั่นนี่ปลาลุงนี่เขาเห็นอันนี้ เยอะจริงๆเยอะจริงๆจับเสียงของเขา
สบายดีป่าลุง
เดินทาง
เสียงของมันยัง
น้องเนยให้พาไปหาเขียดพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิลงไปเบิ่งดินน้องเนยนำพี่น้อง
เยอะจริงๆเยอะจริง เยอะจริงจริงมันโด
แล้วก็สิ
เขาเห็นไง
ไปเบิ่งว่าพร้อมแล้วบ่สถานที่พี่น้องเอ้ย
เยอะจริงๆเยอะ
เหลืออีกบ่หลายมื้อน้องเนยอาจจะได้ย้ายพี่น้อง
ตีหน้า เนี่ยเป็นคนถ่ายคลิปไม่ได้บนเป็นคนหา มันขบยัง
โอ้
ขบยังขบตะกแตน
เพิ่นเว้าเพิ่นโม้ว่าก็แม่เฒ่าว่าเอ้ได้หลายอยู่ดอกแม่เฒ่า
โอ้ยเฮา
แม่เฒ่าว่าได้เช้าโตผู้ห้องอีเช้าแม่เฒ่า
ในชาวโตก็ห้องเลยก็อีเช้าอีเช้า30อีสิบ
คืนนึงเขาก็ลงมาทางอีกพี่น้องเอ้ย
30กับอีเช้าอี 30
เอาให้แปลนไปเลยค่ะ
แล้วก็อาจจะอีร้อย อีแสนอ่ะ
ทางไปดินน้องเนยก็มีสองสามทาง
ไอ้แสนคุยจริง น่าถ้าอยากนั่งดูเช้าวันที่
อยากมั่งมันเช้าวันอาทิตย์ เป็นหยังคืออยากมั่งมื้อนั้น
เขาบอกกันเลย
ฮะ
บางคนอยากนั่งนี่มันเช้าวัน
แม่เฒ่าว่าให้มั่งมื้อวันศุกร์แม่เฒ่าว่า มื้อวันศุกร์
ไม่ถามให้มามือวันศุกร์มือวันหยัง
แม่เฒ่าก็บ่เฒ่าให้มั่งมื้อวันศุกร์
มือวันพุธไปเนาะ ไปเรียนถึงประจักษ์
มื้อสันวันดีเนยเอ้ย วันศุกร์สนุกสนาน
วันศุกร์
ป้าดแปลนหมดแหละ
ก็ลงมา
ก็สิลงไป บ่อนน้องเนยสิอยู่อะไรพี่น้องไปควายเขียดบ่อนน้องเนย
แนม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  แนมข่อยแนม เห็ดที่ข่อยที่ยายยังเห็ดนะอุ้ยไฟตก
แต่ไผตกบ่
โย
คันเอาไว้เฮิงเข้ากับสิบ่อนนั่นเด้พี่น้องเอ้ย คือเฮาเอาไปหั่นล่ะ สายไฟขาดบ่นี่ ตกเบิดสายฟืนสายไฟ ต้นขี้เหล็กเขาเจ้าก็หานลงมาเบิดแหละ แต่ว่าห่มมันก็หลายดอกพี่น้องเอ้ย ห่มน่ะบ่ต้องห่วงว่าน้องเนยสิบ่มีห่ม ยังอยู่อยู่ คน ผู้สิเฮ็ดเถียงให้น้องเนยอะไรพี่น้องเอ้ย จูดบ่ไหม้บ่นี่ ไหม้มันยังดิบ
ไงมั้ง
แปลนเบิดแล้วพี่น้องสถานที่
เฮ็ดหม่องเฮ็ด ทาง
โอ้บ่ไหม้เนาะนี่
ว่าสิจูดล้ำแล้วก็พ่อก็นี่ บ่ได้ฮ้อนแล้ว อ๋อ เจ้ามาซอย ว่างนะ ว่างนี่เอาและค่าแห้งของคอยอันนี้เขาเจ้าจะให้ซอย
อืม
มีผู้อุปถัมภ์เขาเจ้าให้ซอย
อืม
ข้อยก็ซอย
โดย
เราเป็นผู้ใหญ่ใจดีซอยก็ เพิ่นให้ซอยบ่ได้ว่าเพิ่นสิจ้างหยังหยังดอกครับแต่ว่า มีเพิ่นมีบุญคุณนำนะ ก็เลยเฮ็ด
อืม จุดไปอีก รอกันไว้ว่าวันศุกร์ให้มา
มาถูกบ่
อืม แต่ว่าวันศุกร์นี่ มื้อนี้
มื้อนี้วันหยัง
วันพุธพฤหัสศุกร์ผู้แล้วเขาเอาผีลงป่าแล้วผู้แล้ว
มากับคนแก่อย่างเดียวแต่ว่าโป๊กกันเพิ่นสิ
แต่เขาแหละ
จ้างอันมาอย่างเดียวแม่นบ่
แม่น
เอออะไรบ่ฮู้ซั่นว่ามีผู้ฮู้ข่าวมาก็มีแต่ว่ามีเขาว่าแบบนั้นว่าแต่ว่าตามนี้
อืม
ตรงกันอยู่ซะ
อืม จ้างม้างวะ จูดอีกเทื่อนี้มันยันใหม่เบิดอยู่บัดนี้เนาะ
เบิดแล้วบ่เหลือมันแห้งเลยเด้ ว่านไม้ทรายมันเบิดแน่ข้อยก็เมื่อยบายเลยข้อยยังบ่เห็นไผลงมา
อืมเจ้าเฮ็ดผู้เดียวบ่น่ะ
ตอนเช้าก็บ่เห็น ฮะ
เออ
ผู้เดียวบ่เลย
บัดแล้วมันก็แตกออกมาเนาะอันนึง
เขาว่าสิเขาจะลงบ่ยากดอกกันลงก็จักสติงเรามีอยู่เราสิ เอาเขามาเฮ็ดบ่ยากดอกใช้ค่าบ่ฮอดนะกับพวกเก่านั่น แต่เราส่งเก่าเสาเทียงเก่าก็ บ่ฮอดซ้ำใช้ค่าเพียงนั้นฮอดในแต่ว่านี่ก็วิทย์แล้วนี่
เอาใจหัวพี่ได้พี่น้องลงมาหวย
ฮอดในแต่ว่านี่ก็วิทย์แล้วนี่แต่ว่าถ้าเขาจะเอาออกก็จักสติงเข้ามาบ่ยากดอก คือเขาออกก็ได้อยู่
บ่อยากออกก็แล้วแต่แล้ว
แต่แล้วแต่เขาอะนะ
มันกว้างอยู่นี่ลงเที่ยงน่ะโอ้ย
ว่าง แต่ใช้ค่าก็ยังตกนี่แล้วแต่เสาน่ะไฟฟ้าเพิ่นก็ยังก็ มันทำมันมีแล้ว ไฟค่าก็ตกนี่ยังลุกไปเลย
เพิ่นว่าอย่า มียายแตนเพิ่นว่าอยากปิ้นหน้าไปทางพุ่นเพิ่นว่า แล้วแต่เพิ่นดอกอันนี้ไปเพิ่นสิปลูก
แล้วแต่เนื้อที่มันเหลืออยู่แล้วในเรื่องเป็นเป็นใหม่นะ
ก็เออแม่นเฮาว่า หน้าที่มันเหลือๆอยู่
ได้เฮือนหลังบางใหญ่ยังถือว่าบ่ล้มมันก็
ปลูกเขาเลยเฮือนนั่นน่ะพู้นแหละขนาดเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้สิมาเฮ็ดเตาบ่นี่
ว่าอะไรเขาบ่มีคนอยู่ตัวน้ำตัวหนึ่งตักมาแต่เพิ่นก็กินเอง
เขาบ่เอามาให้บ่น้ำก็ได้
โอ้ย
หน้ามันบอกนี่เป็นหัวทางสุดป่า
ได้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย วันศุกร์หาวัน
ว่านี่คนจะซื้อที่คนซื้อได้อีกเหรอตัวหนึ่งนี่แหละ
ไปทางไหน
ไป
ไปทางพุ่นบ่โห
ไปแล้วคุณป้า
ปลายุบๆอยู่ได้มึงด้วยนะ น่ะ น้ำใสอยู่ได้พี่น้องมันหักใบตองปกหนามันซื่อๆ ขุดสร้างอาบน้ำครับบ่อยากอาบน้ำหวยก็ขุดให้มันออกบ่อนะพี่น้อง
หูมัน ไป ข้างนี้ก็ดินค่ะ
แต่ใจหัวลงมานี่แม่นได้เลยดินจะ ดอมในทาง
ดินไทยนี่
แต่ใจหัวขึ้นไปนี่บ่แม่นดินเขา
ดินไทยนี่นะ
ดินน้องเนยเที่ยวได้ หากดินไม่ใหญ่เต็มทันแล้วมาหอดพี่ เที่ยวได้เที่ยวซื้อไป ป้าผูกไปโน่นผูกไป
บ่มีทางนั้นน่ะ
มาลองเบิ่ง
กันมาหาเขียดบ่
เออ ให้ใช้เป็นอะไรคือว่า จะเจ็บท้องบ่
โอ้ยเจ็บทะเลของใครแน่ไปเอกเลยซักยาจัดยาให้เลยพ่อ
เออ จะมาเก็บผักขี้เหล็กบ่
เออเก็บผักเล็กมาให้แม่
เอออยู่นี่ก็มีนะมึงแน่ผู้มือหนาซะก่อน
เขาเก็บเอาไปกระตาแค่นั้นถ้าแม่จ้าเก็บ
มือนี่นะ
เออ
เออ
ข่อยเห็นเราเก็บเมื่อแล้วข่อยจึงมา ได้จะกำให้เพิ่นไปงมหอยมาให้เพิ่น
อืม
เจ็บพอแล้วเจ็บจนไปบ่ได้3-4 มื้อ
อืมเด้ผู้ทางผู้คือว่าเก็บอะไรผู้ ต้นขี้เหล็กมี
เอามาแกง
บ่ ผู้แลอึ้งเฮิงผู้แล แผนปงผู้แล นะคะเขียดว่ะ
เออ
เบิ่ง
งมหอยมาให้เพิ่นแล้วเพิ่นว่าเพิ่นอยากก็เก็บบ่ได้อาหารจักปั้น
อืม มาเบิ่งพี่หน่อย
อุ้ยเอียงเตะ
ผู้น้องน้อยเขียดละ
นี่ เขียดไทย
น้อยเขียดชายยังไปหอดผุนนะจ้า
เออเป็นอะไรนี่นะต้องควายบังประเทศนะ
ใช่
นี่
มันคือขึ้นมนูอยู่สูงแท้เออแม่นอะดี
ท่านเรียกว่าควายจิหล่อคนถ้าคูดบังประเทศนะ
ควายบังดู
เนี่ยนี่ให้เห็นละตัวนึง
เออหาค่ะ นัดนั่นก็ได้แหละเอ้า
อ้าวก็ได้
ควายบังอีกเด้อจ้าเด้อ
เจ้าอยู่ควายอยู่อ่ะคุณละคอย
พอได้ใส่แกงหน่อไม้มื้ออื่นเดี๋ยวสิแกงหน่อไม้ ลองเบิ่ง พี่น้อยบอลซุ่มๆพี่
เห็นแหละ
บ่อนเก่าเด้อจ้ะบ่ค่อยบ่
อย่าพอลงมาทมได้ขอยบ่เห็นได้
บ่มีดอกอยู่เทิงโพดนะจ้าลงไปวางลุ่มพุ่นแล้วจ้าผู้ลุ่มลงไปบ่อนน้องเนยผู้ซุ่มคือกัน
เขามากวยเอาได้นี่
พ่อใหญ่ลำ หลายคนก็
เขาได้หรือเปล่า
ผู้ชายในคลิปคือใครน้องน้ำมาสั่น คนในหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย เขามาซอยยายน้องเนย
กินนะ
ลาวาตามลาวาผู้มีพระคุณ ต่อลาวเราก็เลยมาซอย ทางป่า แต่ว่าพ่อใหญ่น้องเนยนั่นเมื่อบ้านแล้ว บ่มีบ่เนย พูนบอลมันสิมีน่ะเนยบอลผู้ ค้อนไม้ผู้
จะโตเลยเนย ตัวหนึ่ง ก็ได้ตัวหนึ่ง
ผู้ลงไปบนค้อนไม้ผู้ละ
มาเห็นผัดเจ้ามาเห็นบ่เนย
นี่เราก็ยังจูดอยู่ มื้อหน้าสิพาเด็กๆลงมาเก็บผักขี้เหล็ก มีผักขี้เหล็ก เอามาเก็บ ชับออกเลย
ต้องขุดเบิ่งผัดมีเชยว่ะ
ก้นน้ำสางมันก็ใสอยู่แล้วน้องแคมห้วย ใสอาบ
เชยพูละโต
โอ้ยน้องๆน้อยเนาะ
ไหนลูก
น้องเนยงมหอยพี่น้องเอ้ย จองลงคอย น้ำมันใสเฮาบ่ย้านดอก เฮาส่องเห็นน้ำเด้ มันเลิกมันตื่นซำใดเนาะน้องเนยน่ะเห็นบ่ดอกใบตองอะลูก ที่ได้งมลงงมน้องเนยได้ จะพอกิน
ดูควายเดี๋ยวเขียนใช่กุ๊บกุ๊บ
แต่ช้ามันมีเลย เด้นี่เนยนะจ๊ะ
คือเอา เขียนใช่จะมาสติ ก็อยู่ในนี้นะเขียนใช่มันจะไปทางไหน
นี่นะนี่นะชานี่ลงไปบ่อนี่ลูก ถ้าไปรถเสียมน่ะ นี่
คอยบริยานคอยซับเสียงคอยสิได้
เอามาซองเห็นนั่น บักหอยเด้น่ะลงไปน่ะ เบิ่ง
ที่ภาษาว่ากูเป็น ภาษาว่างมนั่นนี่แหละเชื่อละ
พอถามมาหอดผีบ่มันน่ะ
นี่แหละ จะเรียกว่าบ่ ลงมาเลิกเลิกเลิกอ่ะเขาลงเลิกแล้วว่านี่นะไปเก็บมาบักหอยเห็นเนาะ
น้ำมันใสอยู่เด้ว่าน้องเนยสิอยู่นะ
เก็บไป
ขึ้นไปนี่ก็แม่นบ้านน้ำโมงพี่น้องว่าน้องเนยคืออยู่ป่าแท้ มันแม่นอยู่บ่
ไง
โอ้ยเนี่ยขึ้นไปนี่ก็แม่นบ้านน้ำโมง กระโตบ้านน้ำโมงหมดแหละ แค่ป่าไม้กั้นไว้หน่อยหนึ่ง
ไปอยากไกลบักหอยกับอยากไกลเห็ด เออบ่ท่าบ่เลย บ่ ป้าเกือบเอาไว้ข่อยเด้ออะไรเจ็ดหน่วย เมื่อเขาที่งมให้ ตะกี้จะเดียวแบบหอย
สองมือเลยนะซาลูกไปค่อย
ว่าเขียดยังวะ
เข้ามามา
เจ็ดหน่วยแปดหน่วยเรียกข่อยเจ็ดเลย
ใช้ของไงดิ
เจ็ดเลยแปดหน่วย
ป้าตรงเนยได้
เก้าหน่วย
ง่อยมั่วเลยนะ
เอียง
มันสิเหียแล้วใช้ของไว้แน่เออเนยได้อีดีพี่น้องเอ้ย
ถ้ายังได้นะบักลาย
บางห้อยอันนี้พัดกิน
ค่ะ ว้า
ป้าเธอเขาได้เลยพี่น้อง
อันนี้ มันได้บักลายเนาะหอยอันนี้เนาะ
สิก่อยให้กินแค่ได้ลายแห้ง
เออก่อย อ่ะคือแบบ มันเหี่ยซะเด้ แต่เยอะถ้าขวดเอาแค่สีดินี่ดูด้วยนี่สองหน่วย
น่ะ
เอาเห็ดเกลือแล้วนี่
พี่น้องเอ้ยไปตะมวนของเขา
สามสี่ เขานะคะดินหมดแล้วน่ะมาเบิ่งเอาเถอะนี่นี่นี่เอาลายๆหน่อยหนึ่งเก่า
ไหน
ลายหน่วยได้ เอาขวดเอาขวดเอาฮะน่ะ ขวดเอา นี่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 
ควรปลูกไปเอามาเต็มของเลยเด้อ
เอามาอีกของหนึ่ง เธอพักก่อนพักก่อนดิพ่อ
มันสิได้อยู่บ่นอ
เอาขวดขวดอะไรนี่ หนาวเด้เหม็นวันนี้
นั่นแล้วอย่าแมบจะแมบว่าภาษาลาวบ่ฮู้เรื่อง
เฮาบ่ได้แม่นี่นี่นี่อย่าพากันนะ
บ่ได้แมบแล้วผมเปียกเลย
ทั้งหมดอัน
ดูความน้องเนยสะอาดเขียตู
เขียด
บ่เอาบ่เอายามัน
อย่ามันปล่อยมันไปหลดตัวนี้หน่อยนะ
โถ อาซาผู้เดินหนาก่อน นี่ตามหลังเอ้าไปสิมาน
ตามหลังก็กินน้ำกันคือเก่าแหละ
กินน้ำกัน
เออเนี่ยปักมือเขา อันนี้
โฟ
นี่นี่นี่
เบิ่งดูให้ปลาลูกเบิ่งใกล้ๆดูหอยหยังปลาลูกสิว่า
ได้นะ
ล่างก้อนล่างขี้ดินออก
เขาเหยียบมันเลยนะ พี่แต่ถ้าก็เหยียบ แล้วพี่เอาขึ้นฟางก็ทำมันเต็มมือครับ
เอามาใกล้ๆดูค่ะมันนำเบิ่งดูค่ะหน่วยหนึ่งนะ เบิ่งเก็บใส่ของอ่ะซะ เนยงมต่อนี่บ่พี่น้อง
นักแล้วได้นี่
หอยกับกี้รุ่นน้อยบ่นี่
โอ้ยจะไปจับ เฮ้ยนี่ เอาใช้คอ
แซ่บเด้อพี่น้องหอยอันนี้ก็ได้เราต้องไปค้างไว้ก่อน
นี่
น่ะเห็นบ่ เอาเสียเต็มของว่าซั่น
นี่ เอา นี่ เต็มของก็ไปเทใส่ต้นนั่นเด้ นี่ หอยอันนี้นะนี่นางงม
นี่
ไม่ได้อร่อยอ่ะนะใช่แล้ว
นี่
ป้อน เอาออกซะพางทางในมันอาจจะป้อน
บักโด จะไปเรียกเจ้า
อย่าแกะมาได้บักพวกหมูจัก
หมักเรียกแก
ให้ห้องแก้มผู้สาวเด้
ใช่ นี่สองหน่อย ใส่ปอนใส่มันหลายๆแล้วอู้เลยหลายๆแหละ อู้นี่เขาก็ยังว่าอู้เหมือนได้ นี่ คอยได้สามได้เอาเนาะนี่
ขโมยเลยหน่อย
นี่ ว่าจะไปไกลเลยดีนะ
ผู้ยังบ่ทันได้หอดผู้ฉันบ่
หัดปุ่นศิลามัน
เดี๋ยวมันมีแต่ทำนี่บ่จัก
นี่
ผู้สร้างผู้บ่ได้งมซ้ำเนาะบอลคักๆของผู้เนาะ
นี่ โอ้ย
มันปักอยู่แถวขี้ดิน
นี่ ปลาสิเต็มกำมือเขาได้ดีนะ นะฮะมองลึกๆดีกาบักลายหนึ่งนี่
น่ะ
อย่างเงี้ยเขาเหยียบหอยเลยดีนะจะเหยียบหอยเตะบัวแบน บ่แบนช้ำเปิดเหยียบหอย เอา เอาขึ้นมาแบบบ่แบนนี่ เบิ่งสิก่อนใส่
เอาใส่ของงาม ของกับพางทางในมันบ่มีพี่น้องเอ้ย ต้องจ้างเขาสานให้
เพราะไงเฮาดิฉันเป็นของหน่อย พอเท่านุ้ยยังชานเป็นแล้วคายเด้อ แล้วคายของเท่านุ้ยเหรอเท่านุ้ย เท่านุ้ยเขาบอกนะเนอะเท่านุ้ย นี่เนี่ย คนกำไว้ในมือ
เฮาก็สิหาควายเขียดถาเล็กน้อยงมหอยหน่อย เขียดเฮากัน
ไม่ทำกันเลยค่ะ ได้มันจะมันลึก
3-4 ตัวของเฮา บ่ไปมันเลิก
มันเลิก
น้องเนยน่ะบ่อึดแนวกินดอกบัดนี้ปลาลุงเอ้ย
นี่
งมหอยบัดนี้
งานจะได้จะเอามาฝากไม่นำเด้อเนยนี่ หอยนะส่วนแม่จะมางม เขาบ่ได้งมเด้อแม่เขาบ่ได้ให้ลงเด้อ
มันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยก็สิได้พากันเมือแล้วบัดนี้ พากันเมือหดสวน จั่งใดก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อ พ้อกันคลิปหน้า เด็กๆก็เริ่มหนาวแล้ว พากันเมือก่อนบัดนี้